สวัสดีครับคุณผู้ชม กับการรายงานข่าวที่สดตรงทุกวันใน NSP 198 ในวันนี้ก็จะมีข่าวความเคลื่อนไหวของสองหนุ่มลีโอกับโฟกัส และเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นภาพสองหนุ่มได้ร่วมงานกันนะครับ และวันนี้ก็จะมีภาพความน่ารักของสองหนุ่มมาฝากคุณผู้ชมนะครับ เป็นภาพความน่ารักและทะเล้นของสองหนุ่มลีโอกับโฟกัส ที่ได้อัปเดตใน Facebook โฟกัสจลัดพล และใส่แคปชั่นด้วยว่า ข้าวที่หมดจาน
ข้าวที่หมดจาน ก็เหมือนกับการที่หมดใจ
และมี เอฟ ซี แฟนคลับต่างคอมเมนต์ในความน่ารักของสองหนุ่มและรอชมกันต่อไปว่าผลงานของสองหนุ่มจะออกมาเมื่อไหร่ โปรดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับสองหนุ่มลีโอกับโฟกัสด้วยนะครับ และมาปิดท้ายกับภาพความน่ารักในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค และคุณผู้ชมเข้าไปชมกันหรือยังในเทปล่าสุด ก็จะเป็นเทปน้องแก้ม แชมป์ในรายการคนล่าสุดนะครับ กับตำแหน่งแชมป์ตอนนี้เจ็ดสมัยแล้วนะครับคุณผู้ชม และร้องเพลงชิงดาวกับน้องลีโอ ที่มาในบทเพลงรำคาญกับบอกกันเด้อเป็นเพลงคู่ที่เพราะมากเลยทีเดียวนะครับ และคุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้ในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค และทางช่อง YouTube ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นะครับ เข้าไปให้กำลังใจน้องทั้งสองคนกันด้วยนะครับ และนี่คือข่าวสารความเคลื่อนไหวใหม่ๆ ล่าสุดของสองหนุ่มลีโอกับโฟกัส และน้องแก้มนะครับ ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม หากไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆที่สดตรง ติดตามได้ใน NSP 198 และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ